สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้วันที่ 3 มิยอครับ แล้วก็ช่วงนี้ ฮะ ช่วย ฮะ เอา ใครมา วันนี้ วันที่ 3 มิยอครับ กับพายุเข้ากระหน่ำเลยครับวันนี้เนาะ ช่วง 1 ทุ่มครึ่งครับ พายุเข้ามาช่วงที่เราได้ขายของครับ แต่พายุมาก็ลูกค้าหายหมดเลยครับ ลูกค้าเงียบกริบเลยครับ นี่ฮะ วันนี้ครับ พายุฝนกระหน่ำครับลูกฮะ โอ้ พายุฝนกระหน่ำบุรีรัมย์ครับ นะ เมื่อวานดูข่าวว่าพายุไปหมดแล้ว อุตส่าห์ดีใจครับ แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ ตกตั้งแต่ประมาณ 1 ทุ่มครับ แล้วก็หนักเสียด้วยครับผมเนาะ ดูเสียงครับ เสียงพายุตก เสียงฝนตกครับ กระหน่ำลงมาครับ วันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยากอัปเดตนะครับ วันฝนตกครับผม วันไหนร้อน วันไหนอากาศร้อนก็อัปเดต วันฝนตกก็อัปเดตครับ ก็จะให้ชมยอดขายครับพวกเราครับ วันนี้เนาะ ก็อยากทำทุกๆ คลิปครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเนาะ ชมคลิปละ 100 200 ก็ดีใจครับ พอได้เป็นกำลังใจกันครับเนาะ หรือว่าท่านใดที่เข้ามาแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราก็เนาะ ขออนุญาตครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ กดติดตามให้เป็นกำลังใจสำหรับช่อง YouTube ของพวกเราครับ ธีรทรการค้าครับ นี่ครับ ขณะเราอยู่ด้านในครับ ถึงด้านนอกนี่เป็นพายุฝนจะตกกระหน่ำยิงลงมาครับ แต่ว่าอากาศด้านในยังร้อนระอุเลยครับ นี่ร้านพวกเราไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับ ไม่มีช่องที่จะให้อากาศเข้ามาได้เลยครับ เพราะเราต้องเปิดพัดลมสี่ตัวนี่เปิดตลอด ตั้งแต่เช้า เปิดร้านมานี่ต้องเปิดครับ แล้วก็ช่วงอากาศร้อนๆ นี่เก็บความร้อนดีเหลือเกินครับ ร้านพวกเราครับ ร้อนจริงๆ ครับ เนี่ยฮะ ก็ต้องรอดูหน้าหนาวเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยสัมผัสหน้าหนาวกันเลย เพราะเรามาขายอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ครับเนาะ กุมภาพันธ์ก็หนาวหายไปแล้วครับ นี่ครับผม วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศของร้าน ในช่วงฝนตกพายุฝนเข้ามา ทำให้ลูกค้าหายหมดแล้ว เหลือแต่คนขายครับ โอ้ อุณหภูมิยังร้อนมากๆ เลยครับเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าอุณหภูมิร้อนมากครับ ถ้าเราเปิดพัดลมดูดอากาศก็แล้ว เปิดพัดลมสี่ตัวก็แล้วครับ นะ ด้านนอกนี่คืออากาศเย็นก็แล้ว แต่ด้านในก็ยังร้อนเช่นเคยครับ เนี่ย ให้ดูเชลฟ์ของพวกเราครับ ช่องที่ 1 ให้ดูความสะอาดของร้านพวกเราครับนี่ฮะ ช่องที่ 1 แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เป็นพวกขวดเป็นแพ็คครับเนาะ แล้วก็ช่องที่ 2 ของพวกเราตรงนี้ครับนี่ฮะ สินค้าพวกเราก็จะขายดีเรื่องของพวกแอลกอฮอล์ครับ เพราะว่าราคาถูกนะ มีจัดโปรโมชั่นเป็นแพ็คเนาะ แล้วก็สินค้าก็จะถูกหน่อย เรื่องของแอลกอฮอล์ก็จะถูกกว่าร้านค้าในชุมชนพวกเราครับเนาะ ก็ถือว่าได้ขายอยู่ครับผม ก็ถือว่าถ้าได้ขายนี่ก็อีกช่องหนึ่งก็ต้องให้ดูบรรยากาศเนาะ อาจจะไม่มีสาระอะไรครับวันนี้เนาะ คุยไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับนี่ สาระอาจจะน้อยเนาะ แต่อยากให้ดูครับบรรยากาศที่อบอ้าวในร้านพวกเราครับ เพราะเราไม่มีอากาศถ่ายเทครับตรงนี้เนาะ คือลมไม่ผ่านมาเลยครับ ไม่โดนลมไม่อะไรครับ เพราะว่ามันเป็นห้องกระจกครับ แล้วก็มิดชิดไปด้วย เราปิดมิดชิดเลยเนาะ แล้วก็ทำให้อากาศมันร้อนมากๆ ครับ ยิ่งหน้าร้อนเนี่ยไม่ต้องอยู่ด้านในครับ พนักงานขายเราออกไปอยู่ด้านนอกเลยเนาะ ออกไปอยู่ข้างนอกเลย ไม่มีใครอยู่ด้านในแล้ว เพราะมันร้อนจริงๆ เนี่ย ให้ดูร้านพวกเราครับว่าจะเรียงกันยังไง พอเพื่อนๆ อาจจะไม่เคยเข้ามา หรือเพื่อนๆ เป็นเข้ามาในครั้งแรกก็จะรู้ว่าร้านเราชื่อร้านอะไรครับ ร้านเราครับ ธีรธรการค้าครับ พาร์ทเนอร์ธีรธรการค้าครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนแดง ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ เปิดมาได้ 4 เดือนนี้ครับ ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับผมเนาะ ถือว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อ้าว มีน้องหมาเข้ามาด้วย เอ้ มันกลัวครับ มันกลัวพายุครับ เลยเข้ามาด้านในนะ คลิปเมื่อวานเราก็ให้ดูเรื่องของ เขาเรียกว่าโกดังหรือว่าช่องสต็อกแล้วครับ นี่ นี่ จิ๊บนี่ หยากไย่เห็นไหมตรงนี้นี่ โอ้ หยากไย่เต็มเลยนี่ โอ้ ถ้าเจ้าหน้าที่ถูกดีมาเนี่ยโดนตัดคะแนนเลยนี่ ทำไมถึงปล่อยให้มีหยากไย่ได้ครับนี่ฮะ เมื่อกี้เพิ่งชมไปว่าร้านเราสะอาดครับ แมปมองไปด้านบนนี่มีหยากไย่ครับ เขาเรียกว่ากวาดแต่พื้นตัวเอง ไม่ได้เงยหน้าขึ้นข้างบนครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยครับผม นี่พวกเราไม่อวยครับ อันไหนผิดว่าผิดครับ เนาะ เนี่ย พรุ่งนี้ต้องทำความสะอาดนะครับ ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับผม พวกเราก็ให้ดูบรรยากาศพวกเราช่วงพายุเข้ามา ลูกค้าไม่มี มีแต่หมาครับนี่ หมาอยู่นี่หนึ่งตัว ตัวที่สองครับ แล้วก็คนเลี้ยงหมาครับ แม่หมา <laughs> นี่คนนั้นเพื่อนหมา <laughs> ช่วงนี้หมาก็มาช้อปปิ้งครับ สุนัขพวกเราครับ ช้อปปิ้งบ่อยครับ นี่ฮะ ที่จริงก็ให้เข้ามาก็ต้องทำความสะอาดครับเนาะ มาดูยอดขายดีกว่า เพราะว่าวันนี้ทุ่มครึ่งแล้ว แต่ว่าฝนตกคงไม่มีลูกค้าเข้ามาครับ เราก็จะมาอัปเดต อ้าว นี่ฮะ คนมีตังค์ครับ ซื้อ อันนี้หมาตัวนี้เขาชอบกินอะไรนะ ชอบกินอมยิ้มครับ ฟันมันจะหลอนะ ฟันมันจะผุ อย่าให้มันกิน นี่หมาชอบกินอมยิ้มครับ ดูครับ นี่ หมาบ้านนี้ครับ อุดหนุนถูกดีมีมาตรฐานครับ นะ หมาชอบกินอมยิ้มครับ ชื่อน้องแสงดาวครับวันนี้ นะ ลูกค้าของเรา นะฮะ ได้แล้ว จะเดินหนีแล้วครับ ได้แล้ว มา วันนี้ไร้สาระหน่อยนะครับผม อย่าว่ากันครับเนาะ บางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไร แล้วก็ให้ดูกัน โว้ ธรรมดาซะที่ไหน วันนี้ยอดขายอยู่ที่ 17,216 บาท ขนาดพายุเข้านะครับ ยอดยังดีเลยวันนี้ นี่ ขนาดวันฝนตก ยอดขายยังได้ถึง 17,000 เลย ว้า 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 นะ แต่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้ามานะครับ 4,000 กว่าบาทเนาะ 4,049 บาท อ่ะ ดูเดือนที่แล้วได้ไหม มันอัปเดตหรือยัง ยังไม่อัปเดต อ่ะ ดูกำไรกันนะ ดูกำไรวันที่ 1 ที่ 2 เราได้กำไรเท่าไหร่ นี่ฮะ จะได้เห็นภาพชัดๆ ครับว่าเราขาย 2 วันเนาะ 2 วันคือวันที่ 1 เฮ้ย วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ยังไม่อัปเดต ยังเนาะ เราขาย 2 วันกำไร 3,800 ครับ นี่ ถ้าได้อย่างนี้ทุกวันครับ ถ้าได้อย่างนี้ทุกวันเราได้ถึงเท่าไหร่ โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยถ้าเราขายได้วันละ 10,000 กว่าบาทนี่ เราก็ได้กำไรเยอะนะครับ เฉลี่ยเกือบ 2,000 ต่อบาท เออ 2,000 บาทต่อวัน ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยฮะ อยู่ได้แล้ววันละ 6-7 เดือน 6-7 หมื่นนี่ สามารถที่อยู่ได้ครับ แต่ว่าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาขาดทุนไปแล้วครับ เราน่าจะได้ยอดจากหักจากปันผลที่ได้น่าคาดว่าจะได้ประมาณ 40,000 บาทครับเนาะ หักค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพนักงาน ขาดทุนครับ นะฮะ แต่เรายังสู้ต่อครับ เพราะว่ายอดของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ นะฮะ เรามาเอากำไรจากร้านข้างๆ ดีกว่า เอากำไรจากไข่ จากเราขายถ่านนะ ขายถ่าน ขายไข่ ขายเนื้อหมู เนื้อไก่ครับ สินค้าที่เรานำมาขายด้านนอกครับ ที่เป็นอีกร้านหนึ่งของตลาดร้านถูกดีครับ นี่ฮะ ก็เรียกว่าผลพลอยได้จากการเปิดร้านถูกดีก็ไม่ใช่ว่าจะกำไรน้อยนะครับ เผื่อท่านใดที่เข้ามาชมพวกเราที่เห็นผลว่าขาดทุนนี่ ถ้าท่านขายพ่อแม่ลูกหรือคนในครอบครัวของท่านนี่ ท่านได้กำไร 5-6 หมื่น ถือว่าไม่น้อยครับเนาะ แล้วก็เรามาที่ร้านสองร้านสามขายอีก โอ้ เนี่ยฮะ กำไรจะมาตกจากตรงนั้นแหละครับ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ นะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาดู เข้ามาชม ร้านพวกเราก็เป็นแนวทางเนาะ เราก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย พูดไปให้เห็นภาพชัดๆ ใครตัดสินใจก็เข้ามาดูเนาะ หรือว่าท่านใดที่ไม่เข้าใจอยากสอบถาม คอมเมนต์มาครับ ยินดีครับ ตอบได้ตอบครับ นะฮะ คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ อย่าด่า อย่าว่าคนทำคลิปนะครับ วันนี้อาจจะพูดไม่เพราะ พูดเสียงดัง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ก็จะพัฒนาการพูดไปเรื่อยๆ ครับเนาะ นะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้ก็พูดไปแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ เดี๋ยวคิดใหม่กัน พรุ่งนี้คุยใหม่ครับ สวัสดีครับ